จงงัดจุดเด่น ของตัวเองแล้วบรรเลงสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ มองภาพกันชัดไหมว่าโลกออนไลน์มันมีเงินอยู่บนอากาศถ้าเราไม่ไปคว้าจับต้องมันมาเพื่อมาเป็นของเราเราก็จะมีรายได้ช่องทางเดิมๆในเมื่อตอนนี้ทุกคนไปอยู่บนโลกออนไลน์แล้วโซเชียลมีเดียต่างๆทุกคนไปอยู่ตรงนั้นหมดแล้วแล้วคุณยังมาหารายได้จากช่องทางเดิมๆรายได้ที่มันแบบเดิมๆแล้วมันจะหามาจากตรงไหนคุณทำอะไรได้เท่าเดิมคุณมีทักษะเท่าเดิมแล้วคุณจะหารายได้มาจากตรงไหนในเมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปหมดโดยสิ้นเชิงถ้าคุณสังเกตและถ้าคุณต้องการหาอาชีพใหม่ๆต้องการหารายได้ช่องทางใหม่ๆคุณต้องเพิ่มค่ะคุณต้องเพิ่มทักษะของตัวเองเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองไม่ว่าคุณจะ ทำงานอะไรไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพอะไรทำงานเกี่ยวกับอะไร อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับบนโลกออนไลน์คุณรู้ไหมว่ามันคือช่องทางทำมาหากินใหม่ แต่มันก็ไม่ได้ใหม่สำหรับหลายๆคนเพราะทุกคนที่เขาทำได้ที่เขาไปเห็นช่องทางรายได้ตรงนี้เขาไปคว้าไปจับมาจนรวยกันไปหมดละและในส่วนของพี่เองถามว่าพี่เริ่มช้าไหมช้านะแต่ก็ไม่สายดีกว่าไม่ได้เริ่มบางคนยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับโลกออนไลน์ว่ามันสร้างอะไรได้ไม่ใช่โพสต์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 ไม่ได้ตังค์จะโพสต์ไปทำไม อัดคลิปวิดีโอลง Facebook ทำแล้วไม่ได้เงินทำทำไม ถ้ามันมีช่องทางการทำเงินน่ะมากมายอ่ะ ในการทำโซเชียลมีเดีย แล้วคุณน่ะสามารถทำได้อ่ะมันคือช่องทางทำมาหากินใหม่อ่ะคุณจะไม่เพิ่มทักษะคุณจะไม่หาความรู้ด้านนั้นมาประดับตัวเองเหรอไม่ประดับสมองหน่อยเหรอไม่ประดับความรู้คุณหน่อยเหรอแล้วคุณจะหารายได้หาอาชีพใหม่ๆจากตรงไหนในเมื่อคุณยังอยู่เท่าเดิมยังอยู่กับชีวิตเดิมๆแล้วคุณจะมาบ่นอะไรว่าคุณไม่มีรายได้ วันๆคุณทำอะไร ถ้าวันหนึ่งคุณคิดว่าอาชีพคุณที่คุณทำอยู่ตรงนี้มันมั่นคงแล้วมันดีแล้วแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าเขาต้องคัดเขาต้องเลือกคนออกอะแล้วคุณมีทักษะเท่าเดิมอะคุณไม่สามารถลดต้นทุนให้กับบริษัทคุณได้ให้กับสายงานคุณได้อะ คุณก็เป็นหนึ่งคนที่จะต้องตกงานเพราะเขาต้องเลือกคนที่มีทักษะใหม่ๆมีความรู้ใหม่ๆมีความสามารถที่มันโดดเด่นและสามารถช่วยให้เขาลดต้นทุนได้ นี่ไงคะการที่เราเพิ่มทักษะเราเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองอยู่สม่ำเสมอเนี่ยมันสร้างมูลค่าให้กับตัวเราเองและมันสามารถสร้างมูลค่าให้กับชีวิตเราด้วย ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีรายได้ที่มากขึ้น คุณต้องเริ่มค่ะ คุณต้องเริ่ม คุณต้องเพิ่มความรู้ให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไรก็ตาม ที่มันถูกกับตัวคุณเอง ที่มันสามารถ upskill ให้กับตัวคุณเองได้อะคุณไปเพิ่มเลยค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่รู้จะเพิ่มตรงไหน คุณคิดตามนะคะ ประสบการณ์งานเดิม บวกทักษะใหม่ develop เป็นอาชีพใหม่ เป็นรายได้ช่องทางใหม่ ประสบการณ์งานเดิม บวกกับประสบการณ์งานใหม่ develop ให้เป็นอาชีพใหม่ รายได้ใหม่ คุณคิดตามนะคะ คุณถนัดอะไร คุณมาจากสายงานไหน และอะไรที่จะสามารถต่อยอดงานของคุณได้ ต่อยอดสินค้าของคุณได้ ต่อยอดบริการของคุณได้ คุณไปเพิ่มเลยค่ะ เพิ่มค่ะ0 บาทก็เพิ่มได้ค่ะ เอาใจไปเรียนค่ะ ห้องฟรีๆมีเยอะแยะค่ะ พี่ปล่อยคลิปฟรีมาเยอะละ ไลฟ์สดสอนฟรีก็เยอะละ แต่ มีคนที่ไม่รู้ว่ามันไปเพิ่มทักษะด้านการตัดต่อรูปภาพเนี่ย มันทำให้ ตัวเองเนี่ยดีด้านไหน มันมาเสริมมาเติมตัวเองด้านไหน คือคุณยังไม่รู้ไงว่าทักษะ การตัดต่อรูปภาพเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของงานทุกงานที่มันโชว์อยู่บนโซเชียลมีเดีย ถ้าคุณยังโชว์แบบเดิมๆ คุณยัง present งานแบบเดิมๆ แล้วมันไม่ดึงดูดความสนใจกลุ่มเป้าหมายของคุณเลย ไม่ดึงดูดกลุ่มลูกค้าของคุณเลย แล้วมันจะขายได้ไหม แล้วมันจะมีคนสนใจไหม นี่ไงคะ นี่ไงคะ ที่พี่บอกว่าถ้าเรายังคิด และออกแบบสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราเป็นไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะรับความรู้ใหม่ๆเข้ามากับตัวเรา ให้มันเพิ่มมันพูนขึ้นมาได้ อย่าอยู่กับสิ่งเดิมๆ แล้วไม่ยอมมองหาอะไรใหม่ๆ เข้ามาเติมเต็มตัวเองค่ะ จงคิดว่าตัวเองถนัดชอบอะไร เขียนมาเป็นอย่างๆค่ะ และเลือกดูค่ะ ว่าอะไรที่สามารถเป็นอาชีพใหม่ๆของคุณได้ ว่าอะไรมันสามารถเป็นรายได้ช่องทางใหม่ๆของคุณได้ คิดออกคุณก็สามารถหาเงินจาก อากาศ หาเงินจาก ระบบออนไลน์ มันมีเยอะไปหมดค่ะ มันรอคนที่คิดออก มันรอคนที่มีทักษะใหม่ๆเข้าไปรับ ถ้าพี่นารีจะบอกคุณว่าพี่นารีก็เป็นหนึ่งคนนั้นที่ว่าไม่กล้ามาก่อน และพอตอนนี้ตัวเองกล้าข้ามผ่านในสิ่งที่ตัวเองไม่คิดว่ามันเกิดรายได้ได้ ไม่คิดว่ามันจะมีอาชีพใหม่ๆได้ มันหาเงินได้อะมันหาเงินง่ายอะและพี่จะไม่หยุดแค่ตรงนี้ค่ะพี่จะต้องดีและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆสิ่งที่พี่มีประสบการณ์สิ่งที่พี่เจอกับตัวเองปัญหาที่เรา เรียนรู้ด้วยตัวเราเองเนี่ย คือมันยากเนาะคือการที่เราเรียนด้วยตัวเองมันยากแต่สิ่งที่ยากเนี่ยพี่จะบอกว่าพี่พยายามเรียบเรียงเนื้อหาใหม่ๆที่มันทำให้เรียนรู้ง่ายและมันต่อยอดมูลค่าของสินค้าบริการและงานของคุณได้ให้มันเหมาะกับตัวคุณมากที่สุดได้และสามารถเพิ่มรายได้ของคุณได้จริงๆคุณจะลองเรียนไหม คุณจะลองรับสิ่งตรงนี้ไหมถ้ามันสามารถทำให้คุณไม่ตกงานถ้ามันสามารถทำให้คุณคิดออกว่าคุณจะขายอะไรดีคุณจะทำสินค้าของคุณให้มันสร้างมูลค่ายังไงดีงานบริการของคุณต้องดีไซน์ออกแบบแบบไหนให้มันแบบดึงดูดใจกลุ่มลูกค้าของคุณได้คุณจะเรียนไหม คุณจะเพิ่มไหมความรู้อะ พี่นารีขอบอกตรงนี้นะคะว่าอะไรก็ตามที่เราพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราที่มันดีกับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลฟรีหรือมันต้องเสียค่าเรียนมันก็คือจุดเริ่มต้นถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณก็ต้องเปิดใจรับในสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนและมันก็เปลี่ยนมาพอสมควรแล้วค่ะโอกาสรายได้ช่องทางใหม่ๆรอคุณอยู่เสมอถ้าคุณเปิดใจรับค่ะ